ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระสมเด็จคะแนนนะครับ เป็นพระสมเด็จคะแนน พิมพ์ปรกโพธิ์หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2514 นะครับสำหรับพิมพ์คะแนนปรกโพธิ์ของหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง ที่นำมาเสนอเป็นคลิปให้รับชมนี้จะเป็นเนื้อลายนะครับ จะเป็นพิมพ์คะแนนเนื้อลาย ซึ่งจะหาเจอค่อนข้างยากครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอก็จะเป็นเพียงแค่เนื้อเกสรนะครับ อันนี้เป็นเนื้อลายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาดูรูปแบบขององค์พระดูนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าขององค์พระคะแนนปรกโพธิ์เนื้อลายนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์คะแนนนี้ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพธิ์ของหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง ถ้าเป็นพิมพ์คะแนนด้านหลังจะเป็นยัน แต่ถ้าเป็นพิมพ์พระสมเด็จปกติ ด้านหลังจะเป็นรูปหลวงพ่อแพหันข้าง ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จของหลวงพ่อแพท่านนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปของท่านหันข้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จตระกูลแพพันแพ2,000แพ3,000ไปยันถึงแพ9,000จะเป็นรูปท่านหันข้างอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งพวกแพแร่แพแมกกาไลท์แพไกเซอร์ จะเป็นรูปหันข้างทั้งหมดนะครับ พิมพ์ปรกโพธิ์ก็เช่นกันครับ จะเป็นรูปหลวงพ่อหันข้าง แต่อันนี้เป็นพิมพ์คะแนน พิมพ์คะแนนด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ด้านหน้าของพระนะครับ ด้านข้างนะ เนื้อลายจะหาเจอค่อนข้างยาก เลยนำมาทำเป็นคลิปให้ได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับ ลองศึกษากันดูนะครับ สำหรับพระคะแนนพิมพ์ปรกโพธิ์หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี จัดสร้างขึ้นมาในปี 2514 งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ